เมื่อวานไปไหนนะ
ภูพาน
เมื่อวานนี้ไป
โรงพยาบาลภูพานนะ โรงพยาบาลภูพาน
โอ้ อย่างนั้นอ่ะไปมาแล้วจำไม่ได้นะ เมื่อวาน ไปส่งอาหารที่โรงพยาบาล ภูพาน ไปมาแล้วลืมแล้ว วันนี้ต้องถามคุณ เมื่อวานไปไหนนะ อย่างนั้น คือหดเข้ามา ย่นเข้ามาย่นเข้ามาความจำ สังเกตดูตัวเอง มัน ถ้าเป็นแหตากไว้ก็ เหมือนว่าจับจอมดึงเข้ามาเรื่อย หดเข้ามาหดเข้ามา ความจำมันหดเข้ามาสู่จุด รวมคือจิต ความจำคือมันสร้างเอาไว้เหมือนเขาตากแหไว้ มันค่อยหดเข้ามาหดเข้ามา แต่พูดตามความจริงเลยละ สมเหตุสมผลที่มาสั่งสอนปัญญาพี่น้องทั้งหลายนี้ไม่มีอะไร บกพร่องในหัวใจสมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้ว ที่เราพูดถึงเรื่องความบกพร่องของ ธาตุของขันธ์ที่มันเปลี่ยนตัวของมัน ส่วนจิตไม่มีเปลี่ยน เมื่อถึงที่แล้วไม่มีเปลี่ยนแต่วันนี้ความเที่ยง ก็คือจิตเที่ยงนั่นเอง จิตเที่ยงนั้นมันกลายเป็นธรรมชาติไปแล้วนะ ไม่ได้เป็นจิตนะ เมื่อเข้าถึงขั้นตายตัวจริงๆแล้วเป็นธรรมชาติ จะเรียกว่าจิตอะไรอะไรนี้เรียกได้ตั้งแต่ เวลามีชาติมีขันธ์ครองจิตนี้ครองตัวอยู่เท่านั้น พอออกจากนี้แล้วก็เป็นธรรมชาติไปเลย แต่มันชัดอย่างนั้นที่การปฏิบัติ นี่พูดออกมาด้วย ความชัดเจนในจิตใจหายสงสัยในโลกนี้ เรียกว่าล้างป่าช้าก็ไม่ผิดพูดให้ฟังชัดเจนนะ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราที่เราล้างป่าช้า ความเกิดตายมากี่กับกี่กันตายทับถมกันมาตลอดเวลาภพใดชาติใดสูงสูงต่ำต่ำรู้ร้อนประมวลลงมาล้างกันหมดในชาตินี้ ให้เรียบร้อยไปเลยนี่นะ คุณค่าของการปฏิบัติธรรม เวลาปฏิบัตินี้เหมือนจะตายนะ จะเข้าขั้นสลบสลายก็มี แต่ไม่เคยสลบก็บอกไม่สลบ แต่เรื่องหนักนั้นหนักมากทีเดียว ความปฏิบัติธรรม ใครยังไม่ได้ฆ่ากิเลส ลบกับกิเลสซะก่อนอย่าว่างานนั้นหนักนี่หนักนะอย่ามาพูดนะ งานหนักมากที่สุดคือกิเลสแหลมคมครอบโลกธาตุด้วยความฉลาดของมัน ก็ลื้อออกจากใจ ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยหนักมากทีเดียว นี่ก็เป็นอันว่าสุดสิ้นละ <coughs> ชาตินี้เป็นชาติสุดสิ้น ล้างหมดเลยบรรดาสมมุติทั้งมวลในสามแดนโลกธาตุจะไม่เกาะไม่แวะที่ไหนเลย พูดให้ชัดเจน <coughs> ผลของการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างนี้แหละ <coughs> ถ้าพระพุทธเจ้า คือตลาดแห่งมรรคผลนิพพาน ขอให้ปฏิบัติเถิดนะ สวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วชอบแล้วสวากขาโตภควตาธัมโมนั่น ประกาศป้างๆอยู่ทุกวันทุกคืนเราสวดมนต์อยู่ แต่เราไม่ชอบที่ท่านตรัสไว้ชอบแต่เราดำเนินตามท่านมันไม่ชอบ ออกนอกลู่นอกทางไปเรื่อยไปเรื่อยอย่างนั้น มันถึงผิดผิดพลาดพลาดไปเรื่อย <coughs> ก็มันกงแนวกงแนวแล้วก็แนวเลย เรื่อยมา นี่ก็ ตั้งแต่ก้าวเดินมาก็ถึง9 ปีเต็มนะ ปัจจัยกิเลสใน9 ปีนี้เหมือนตกนรกทั้งเป็น ทุกข์มากเราคือทำอะไรมันจริงจังทุกอย่าง ไม่ได้รอแหลน่าทำอะไรจริงจังทุกอย่าง เราได้ทำกับกิเลสนี่คือกิเลสไม่ตายเราตายเท่านั้น ซัดกันเลยอย่างนั้นตลอด9 ปี ผ่านได้ <coughs> มันพรรษา7ออก ถึงพรรษา16วันที่15พฤษภา 2493นั่นแหละเป็นวัน ล้างป่าช้าเกิดแก่เจ็บตายหมดโดยสิ้นเชิงจากหัวใจ ตั้งแต่วันนั้นมาจนกระทั่งป่านนี้แหละ นี่ก็อ่อนลงทุกวันนะอ่อนลงทุกวันแทนที่จะมาเป็นห่วงธาตุขันธ์เจ้าของกลับไม่เป็นห่วงกลับห่วงโลกที่ไม่เอาไหนไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรทำเป็นธรรมล้วนๆมาตั้งมีคุณค่ามีราคามาเท่าไหร่เราก็เลวล้วนๆมาเรื่อย มาขัดกันอยู่อย่างนี้แหละ ความเลว ของกิเลสตัณหานี่แหละมันเข้าไปลบธรรม ทำเลยตั้งตัวไม่ได้ เอาให้มันหงายลงไปหมดแล้วไม่มีมาอะไรมากวนใจ นั่นแหละแสนสบายกันนะนิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ไม่มีอะไรเสมอเหมือนเลยก็คือนิพพานของท่านผู้บริสุทธิ์นั่นแหละ จิตบริสุทธิ์แล้วไม่ต้องถามหานิพพานถามหาอะไร พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เป็นเดียวกันหมดเลยฟังสิ ไม่นี่คำพูดคำนี้เอามาจากไหนนี่ คำพูดอย่างนี้อุตริเอามาถอดออกมาจากหัวใจนี่ เป็นเดียวกันหมดเลย เหมือนน้ำมหาสมุทรทะเลหลวง ฝนจะตกมาจากเมฆก้อนใดก็ได้ลงนั้นเป็นน้ำมหาสมุทรหมด บรรดาผู้ปฏิบัติศีลธรรม สร้างบารมีของตนก็เหมือนฝนตกลงมา เมื่อเขาถึงที่แล้วก็เป็น มหาวิมุตติมหานิพพานเหมือนกันหมดนั่น มันธาตุขันธ์ก็อ่อนลงทุกวันละไปไหนมาไหนอ่อน ลำบากอ่อนมากความห่วงใย โลกสงสารก็ห่วงมากนะแทนที่จะห่วงเจ้าของ ที่ล้มลุกคลุกคลานมันกลับไม่ห่วงนะ ไปห่วงข้างนอกนู่น ไปอย่างนั้นล่ะ ห่วงนั้นห่วงนี้เรื่อยไป ให้ภาวนาให้จริงให้จังมั่งใครก็ดี กิเลสมันหนักมากนะไม่เอาจริงๆยังไม่ถึงมันละ ต้องเอาให้หนักกับกิเลสนี่ หนักกับกิเลสนี่เราไปเกี่ยวกับเรื่องการอดข้าวนะ คืออดอาหารมันดีแล้วก็ไม่มีใครบอกใครสอนมันก็ไม่รู้เลย ทำโดย ความสมัครใจของตัวเองเห็นว่าการอดอาหารนี่ภาวนาดี มันก็มีแต่อดแต่อด จนกระทั่งท้องเสีย ก็ไปได้ยาหมอเติ้งมา ฟื้นเราไม่รู้ว่าจะตายกี่หนนะ แต่มันก็ฟื้นมาได้ฟื้นมาได้เรื่อยๆครั้งสุดท้ายนี่ก็เป็นยาหมอเติ้ง คือท้องนี่เสียหมดแล้ว เพราะตั้งแต่นู้นนะตั้งแต่อดอาหารมา ไม่ฉันอาหารไม่ฉันอาหารที่ท้องมันก็เสีย ทีนี้พอกลับมาฉันอาหารแล้วท้องมันก็เลยเสียมาเรื่อยๆจนเวลาสุดท้ายมันจะไปจริงๆแต่ยาหมอเติ้งหรอ มาฉันเข้าไป ของยานี่สำคัญมากนะ มันจะตายหลายหนแล้วล่ะแต่มันก็ไม่ยอมตายนะฟื้นขึ้นมาได้ครั้งสุดท้ายก็ยาหมอเติ้งเราไม่ลืมคุณของหมอเติ้งนะ นั่นมันจะชนพรรษาที่เท่าไหร่นะ84หรือ85นะ ตอนนั้น รู้สึกว่าหนักมาก นี่เรานี่ถ้าไม่มียาเข้ามาแก้ไขแล้วก็ให้ทำเมนไว้เลยแล้วนะถึงไหนให้เขาทำเมนไว้ พอดียาหมอเติ้งปุ๊บเข้ามาเลยก็เมนก็พังไปเผาคนอื่นไปเรื่อยๆเลยเผาท่านปัญญา ตกลงเลยไม่ได้เผาเรา นี่ยาหมอเติ้งนะฟื้นขึ้นมาได้ มันจะตายหลายหน แต่ไม่ยอมตาย มีตั้งแต่เรื่องความเพียรนะ ที่ทำให้ท้องเสียเหล่านี้มีแต่ความเพียรทั้งนั้นนะ คือไม่สนใจกับการฉันเราไม่เคยคิดเคยนึกว่าท้องมันจะเสียเพราะการอดอาหารแต่มันเสียได้ จึงได้มาเตือนหมู่เพื่อนการอดให้รู้จัก เวลาพอดีพอดี อย่าอดจนเกินไปเรานี่มันเกินไป ทุกอย่างมันเกินไปไม่ก็ฉันอย่างนั้นไม่ก็ฉันอย่างนั้น พอเวลา ตั้งหลักได้แล้วที่ท้องจะพังละ ร่างกายจะพัง พอร่างจิตใจที่ตั้งหลักได้ปุ๊บท้องก็ร่างกายก็จะพัง ก็เลยยาหมอเติ้งมาฉันให้ดี ฟื้นขึ้นมาทุกวันนี้ที่สั่งสอนโลกอยู่ ทุกวันนี้มันฟื้นขึ้นมา
หลวงพ่อเจ้าขา คุณอรนุชสิงหวัฒน์ พาหลานสาวชื่อวรารัตน์มาถวายทอง5 บาทกับผ้า1 พัดเจ้าค่ะ
พอใจพอใจ
ผ้าป่าอีก1 ต้นเจ้าค่ะ
ทอง5 บาทไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะทอง5 บาท นี่เราก็พยายามขนสมบัติเข้าส่วนรวม ขนเข้า ส่วนรวม เวลานี้ทองคำเราก็ได้ตั้ง10,000 กว่ากิโลแล้วนะ ไม่ใช่น้อยๆได้มากอยู่ สำหรับดอลลาร์ได้10 ล้านกว่า ดอลลาร์10,200,000 กว่าเท่านั้น
ทองคำครับ
จนต้องนะ
ทองคำฮะประชาภักดี
นั่นมาแล้วนะ พอใจพอใจ
หลวงพ่อเจ้าขา อีกรายการหนึ่งค่ะนิมนต์อ่านนี่ค่ะเจ้าของคอยฟังอยู่กรุงเทพเจ้าค่ะ
รายการอะไร
เช็คค่ะเช็ค2 ใบเจ้าค่ะ
ฟัง นางยุพิน พรหมอารักษ์ ร้านอุดรแสงเจริญ ร่วมทำบุญกับหลวงตา 10,000 บาท โรงพยาบาล เอกอุดรร่วมทำบุญกับหลวงตา 10,000 บาท ถ้ารวมแล้วก็เป็นเงิน 20,000 บาทใช่ไหมล่ะ
ค่ะเป็นเช็คค่ะ
เป็นเช็ค ไหนนี่เหรอเนี่ย เป็นเช็คแล้วเนี่ย
ค่ะ
เช็ค2 ใบใบละ 10,000 บาท นางยุพิน พรหมอารักษ์ทำบุญ 10,000 บาทด้วยเช็ค นายบรรเจิด ชัดไพฑูรย์นี่เลย
ค่ะฉัตรไพฑูรย์ค่ะ
ชัดไพฑูรย์โรงพยาบาลเอกอุดร 10,000 บาทนี่ มีสองใบใบละ 10,000 บาทนี่เอา ไว้พอใจพอ
ต่อไปค่ะต่อไปนี้ เป็นเงินสดของหม่อมราชวงศ์อวยศรีศรีธวัฒน์ 10,000 บาทเจ้าค่ะ ต่อไปเป็นของคุณพงศกรกับคุณพรพจงเลาหวิเชียรประจำเดือนนี้ 3,000 บาทเจ้าค่ะ
หลวงตาเจ้าค่ะ
เยอะ
ลูกขอน้อมถวาย
เนี่ยเอามาทุกวันทุกวัน
ทองคำ1 บาทเจ้าค่ะ เป็นสงเคราะห์โลก 10,000 บาทเจ้าค่ะ ขอกราบอาราธนาพระธาตุพระขันธ์ของพระหลวงตาให้มีอายุเกิน120 ปีด้วยเจ้าค่ะ
เห็นได้มาทุกวันทุกวัน เอาวาง เอาไปนั่นเห็นได้มาทุกวันทุกวัน เอาใส่ด้วยกัน
หลวงพ่อเจ้าค่ะขออนุญาตเจ้าค่ะเขาฝากมาให้กราบรายงานเจ้าค่ะคณะผู้ร่วมบุญได้ไถ่ชีวิตวัวเพศเมีย2 ตัวจากโรงฆ่าสัตว์มากราบถวายแด่
แล้วอ่านมาอีกทีนึง
คณะผู้ร่วมบุญได้ไถ่ชีวิตวัวเพศเมีย2 ตัวจากโรงฆ่าสัตว์มากราบถวายแด่องค์หลวงตา โดยได้นำเข้าคอกที่หน้าวัดเรียบร้อยแล้ว เพื่อเข้าร่วมในโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อบูชาคุณองค์หลวงตาและส่งมอบต่อเพื่อแจกจ่ายแก่ราษฎรที่ยากจนในจังหวัดต่างๆด้วยอานิสงส์แห่งบุญนี้ขอให้หลวงตามีธาตุขันธ์แข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีอายุยืนยาวเพื่ออยู่โปรดสัตว์โลกทั้งสามแดนโลกธาตุไปตราบนานเท่านานนะเจ้าคะ
เอาละที่นี่นะ8:10 กลับมานี่นะ แต่ก็อย่าลืมพุทโธ ขึ้นเครื่องบินพุทโธติดไปด้วยไปรถยนต์รถพุทโธติดไปด้วยตลอดนะถึงบ้านติดไปด้วยเข้าใจไหมถ้าจะไปแจกจะไปแจกตรงนั้นล่ะลูก3 คนผัวคนหนึ่ง กลัวมันจะแตกก็จะ พ่อแม่มันไปถึงมันเอาไปแจกลูกจะเอาอะไรไปแจกไม่รู้แล้ว แต่เราให้พรนะ ให้พรแล้วก็ไปแล้ว อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุ สาเพภูเรนโตสังกปา จันโทวนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุ มาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนยัตตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโน สุขังภาลัง มันจะได้ออก มันจะได้ออกมาอย่างไร มันจะได้ออก มันจะได้ออกจากคุก ฟังเสียงลั่น เอาไปเออ เออ เออเออ นี่นะนี่นะก็ง่ายเลยเนี่ย เออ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  เออ
หลวงตาครับผมวันนี้ทองได้7 บาทครับผม
ฮะ
ทองได้7 บาทครับ
ได้ทุกวันทองเราได้ทุกวันวันนี้เกิดว่า เมื่อวานก็เยอะ ทองนี่จะเข้าข้างหลวงเรา ก็มีคราวนี้ก้าวทองไปเข้าข้างหลวง นอกนั้นไม่มี แต่เยอะนะทองเยอะอยู่ กัดไป มา นะ เนี่ย
อ้าวนี่ละ นี่อะไรเนี่ย โอ้มันมีหมาตอนนี้ ยัง อิ่มอยู่ไหนหมาพวกนี้
เอาไว้เอาไว้